สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แอนจะมาบอก สี่ เคล็ดลับหัวใจของนักขาย หนึ่ง เราต้องมีความรู้และทักษะของการขายประกันแบบนั้นๆ สอง มันเยี่ยมมันพูดคุยและมีการบริการหลังการขายอย่างสม่ำเสมอ สี่ มีจิตใจเป็นผู้ให้ และพูดคุยกับลูกค้าแบบเป็นคนในครอบครัวไม่ใช่นักธุรกิจ ห้า มีการติดตามพบปะ พูดคุยหรือเตือนก่อนตอนกรมธรรม์ครบกำหนดที่จะชำระเบี้ยอย่างน้อย สิบห้า หรือ สามสิบ วัน เพื่อป้องกันลูกค้าบางท่านอาจจะหลงลืมไปบ้าง อันนี้สี่ทักษะที่พี่แอนใช้สม่ำเสมอนะคะ ถ้าทีมงานท่านใดนะคะ มีความประสงค์ที่จะทำตามยินดีนะคะ